เอาละครับผมกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผมอปกปีไก่ที่เกิดนะครับวันนี้คุณอยู่กับผมเกม Zenless Zone Zero นั่นเองนะฮะวันนี้เรามาชู ทวีนะครับมาสู่ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับช่วงโค้งสุดท้ายนะครับอีกแค่ 7 วันนะครับก็จะทำการเปลี่ยนตู้กิจกรรมแล้วนะครับตัวของ Silver anby นะครับก็จะหลุดจากตู้นี้ไปนะครับแล้วก็จะกลายเป็น Trigger แทนนั่นเองนะครับทีนี้นะครับวันนี้ผมก็เลยจะมา พูดถึงในตัวของ anby นะครับในช่วงโค้งสุดท้ายนะครับว่าสำหรับใครที่เพิ่งมาเล่นหรือใครที่คิดนะครับว่าจะเปิดในตัวของ anby เนี่ยเราควรที่จะเปิดอยู่ไหมแล้วก็สไตล์การเล่นเนี่ยมันเหมาะสม หรือว่ามันควรที่จะเปิดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับโอเคเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับผมจะทำการอธิบายก่อนนะครับว่าความรู้สึกของผมตอนที่เล่นในตัวของ anby เนี่ย เป็นยังไงนะครับถ้าเทียบกับตัวอื่นๆที่เราใช้มาก่อนหน้านี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาไป 2 ตัวนะครับในตัวของ anby แล้วก็ในตัวของมิยาบินั่นเองนะฮะ
Golden เติมเกม บริการเติมเกมมือถือออนไลน์ บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย และมีเกมให้เลือกมากมาย เติม Zenless Zone Zero ใช้แค่ UID ไม่วุ่นวาย ไม่ต้องรอนาน เข้าไปเลยที่ www.goldentermgame.com หรือ line @goldentermgame.com แอดมินดูแล 24 ชั่วโมง เติมได้ไม่อั้นที่ Golden เติมเกม ลิงก์อยู่ใต้ description นะจ๊ะ
โอเค มาฮะคือก่อนอื่นเลยนะครับการเล่นตัวของ anby เนี่ยนะครับค่อนข้างเป็นตัวที่มีเซตในการโจมตีเนี่ยค่อนข้างที่จะเคลื่อนไหวมากกว่าชาวบ้านนิดนึงนะครับถ้าเปรียบเทียบกับตัวของมิยาบิเนี่ยที่แบบว่าเวลาการฟันนะครับตัวของมิยาบิเนี่ยเขาจะ slash เข้าไปด้านหน้านะครับแล้วก็ฟันแบบโต้งๆแบบง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ระหว่างที่ทำการโจมตีเนี่ยจะมีค่า iframe ขึ้นมานะครับในส่วนของตัวของ anby เนี่ยค่า iframe นะครับ ไม่ ในความรู้สึกของผมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ได้สูงนะครับ movement หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะขยับเยอะนะครับเนี่ยถ้าเราดูการโจมตีนะครับมันเป็นการพุ่งพุ่งไปพุ่งมาแบบนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวมีพุ่งถอยหลังพุ่งไปข้างหน้ากระโดดมาโจมตีอะไรอย่างเงี้ยนะครับคนที่เล่นช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่า ไม่ค่อยชินนะครับแต่ว่าการโจมตีหรืออะไรต่างๆเนี่ยแน่นอนว่าเล่นค่อนข้าง สนุกนะครับเล่นค่อนข้างสนุกแล้วก็ค่อนข้างใช้ได้ดีเลยนะครับถ้าเกิดสมมติว่าเราเล่นจนชินแล้วนะเพราะว่าเราต้องกะระยะของการโจมตีหรืออะไรต่างๆ เข้าไปด้วยนะครับแต่มันจะแตกต่างจากมิยาบินะมิยาบินี่คือเขาฟันอย่างเดียวเห็นไหม ฟันอย่างเดียวใช่ไหมครับ แล้วก็กดค้างอย่างเงี้ยแล้วก็ฟัน slash อย่างเดียวเนี่ยตัวละครเขาจะ move ไม่ค่อยเยอะนะครับตัวของแอนบี้เนี่ยจะกระโดดไปกระโดดมาอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะอันนี้เยอะกว่านิดนึงส่วนในเรื่องของที่2นะครับคือสไตล์การเล่นของแอนบี้นะครับสไตล์การเล่นของแอนบี้เนี่ยเขาเป็นหัวตี้ aftershock นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การโจมตีหรืออะไรต่างๆนะครับ จะเน้นในเรื่องของ after shock แล้วก็ทำความเสียหาย Thunderbolt นะครับ Thunderbolt คืออะไร Thunderbolt คือเวลาเราโจมตีศัตรูไปเรื่อยๆนะครับ มันจะเก็บหลอด stack ตรงนั้นเห็นไหมครับ แล้วมันจะมีหนามแหลมๆอยู่เห็นไหม ทุกครั้งที่เราโจมตีครบเซตประมาณ 1 เซต ประมาณ 2 เซตนะครับ โดยประมาณนะครับ มันจะได้ไอตัวเกจตรงนี้ขึ้นมาเต็มนะครับทำให้เราเนี่ยกด skill E นะครับ หรือสกด skill พิเศษโดยที่ไม่จ่ายพลังงานนะครับ ได้ตามจำนวนของเขาเรียกว่าปลายแหลมของมันนั่นเองนะฮะ เรายิ่งเรามี stack นะครับสูงสุด3 stack กันแหละเราสามารถยิ่งเราเก็บ stack เยอะมากเท่าไหร่นะครับ เราก็จะใช้ได้มากขึ้นเท่านั้นสูงสุด3 stack นะครับ ก็ถ้าเกิดสมมติว่าเรามีอยู่ stack เดียวอ่ะสมมติเรามี stack เดียวนะครับเราฟันมาปุ๊บเรามี stack เดียวนะครับ เราก็จะใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ เราไม่สามารถใช้ต่อได้ มันก็จะไม่สับมันก็จะกลายเป็นการโจมตีธรรมดาไปนะ ทีนี้การเก็บ stack แบบรวดเร็วนะครับในส่วนของ anby เนี่ยคือการกด skill แบบจ่ายพลังงานค้างนะครับ จะทำให้ตัวของ anby เนี่ยสร้างในส่วนของ stack ขึ้นมาเต็มเลยนะครับ จะทำให้เราสามารถใช้ after shock ใช้ Thunderbolt ได้ 3 ครั้งนะครับ ก็คือ slash โจมตี เราอาจจะใช้วิธีการโจมตีนะครับเซตประมาณ 2 รอบนะครับ เซตประมาณ 2 รอบเสร็จปุ๊บนะครับ ให้มันขึ้นตรงนี้ครบมา1 2 3 เสร็จปุ๊บเราก็กด skill E ค้างอีกทีนะครับ แล้วเราก็ใช้ skill นี้อีกทีนึงเนี่ยเราก็จะได้เซตขึ้นมาโจมตีทั้งหมด 6 ครั้งเลยนะครับ แล้วก็จะเยอะมากนะครับ แล้วก็รวมไปถึงขั้นว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีส่วนของค่าเดซิเบลด้วยนะฮึบ2ทีอ่ะอาจจะมีการหลบหลีกสวนกลับหรืออะไรต่างๆด้วยนะครับ ให้ได้ 1 ครั้งเสร็จปุ๊บ ใช้เสร็จปุ๊บนะครับ skill E ค้างแล้วก็ 1 2 3 เสร็จแล้วก็ ulti อีกหนึ่งทีนะครับ Ulti เสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาเต็มนะครับ พอเต็มเสร็จก็ใช้ 1 2 3 นะครับ แล้วก็กลับไป move set แบบเดิมนะครับ การโจมตีแบบปกติทั่วไปนะครับ อีก 2 เซตนะครับ พออีก 2 เซตเสร็จปุ๊บตึ๊บปึ๊บ1 2 3 เสร็จปุ๊บแล้วกด E ค้างนะครับ แล้วก็ 1 2 3แล้วก็ ulti มันจะเป็นการ combo แบบนี้นะครับไปเรื่อยๆนะฮะ ก็จะเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะ <coughs> เขาเรียกว่ามีการวางแผนในการใช้ skill อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรามีการหลบหลีกสวนกลับนะครับ อย่างเช่น ถ้าสมมติว่าเราให้ monster เนี่ยโจมตีเรามานะครับ อันนี้ก็รู้มือก่อนอ่ะถ้าเกิดหลบหลีกสวนกลับนะครับ เราจะได้ในส่วนของเกจเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เราจะได้เกจเนี่ยประมาณ ครึ่งหนึ่งเลยนะครับสำหรับการหลบหลีกสวนกลับแต่หนึ่งครั้งนะครับ แต่ว่าก็ต้องใช้จนชินนะหลบหลีกสวนกลับหนึ่งครั้งเนี่ย1 2 3กด E ครั้งนะครับปึ๊บ แต่ว่าก็ต้องให้โดนด้วยนะหลบหลีกสวนกลับปุ๊บเห็นไหมเต็มเลยแบบ3 1 2 3 ulti ปึ๊บ อันนี้จะเป็นส่วนของวิธีเล่นนะครับ1 2 3ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ฟันอ่ะหลบหลีกสวนกลับเห็นไหมหลบหลีกสวนกลับเราจะได้ครึ่งเซตเลยนะครับ แล้วเราก็โจมตีเซตเต็มอีกหนึ่งทีปุ๊บเราก็จะสามารถที่จะใช้ได้อีกรอบหนึ่งอ่ะแล้วก็กด E ค้างอีกรอบ E ค้างอีกรอบอ่ะ <laughs> มันจะ loop อยู่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ถามว่าเล่นสนุกไหม
What you deserve.
ลอ งดูนะครับก็เล่นสนุกใช้ได้เลย มันจะแตกต่างกับมิยาบิที่แบบว่า เน้นแบบบึ้มบั้มบึ้มบั้มอย่างเดียวเลยมิยาบินี่คือแบบฟันชนฟันชนอย่างเดียวเลยถูกไหมมันจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะแบบมันจะแบบให้คนละอารมณ์คนละ feel เลยอ่ะโอเคก็สรุปกันนะครับว่าสำหรับตัวของแอนบี้เนี่ย มันเหมาะ
Eradicate all evil.
สำหรับใครนะครับอย่างผมเนี่ยเอาจริงๆคือสายโจมตีเนี่ยทุกคนก็จะเห็นว่าใน ID ผมเนี่ยจริงๆแล้วตัว Attack ค่อนข้างเยอะมากเลยครับก็คือเรามี Attack หลายมากเลยแต่ว่าไม่เป็นไรครับเพราะว่ามันเป็นคนละธาตุกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะมีตัวโจมตีนะครับหรือว่าตัวเป็น carry main carry นะครับในแต่ละธาตุเก็บเอาไว้นะครับเพราะว่าเอาไปใช้ในแต่ละที่แต่ละสถานการณ์ที่ไม่เหมือนกันนะครับอย่างตัวของ แอนบี้เองเนี่ยก็เอาไว้ใช้สู้กับพวกตัวละครที่เป็นหุ่นยนต์หรืออะไรต่างๆที่มันแพ้ธาตุไฟฟ้านะครับส่วนแบบด่านไหนที่มันไม่ได้แพ้ธาตุไฟฟ้าเนี่ยก็อาจจะใช้ตัวอื่นนะครับในการจัดการนะครับเพราะไม่งั้น damage มันก็จะหายไปค่อนข้างเยอะนะครับทีเนี้ยนะฮะก็ผมก็เลยมองว่าสำหรับใคร ที่ยังไม่มีหัวตี้นะครับหรือยังไม่มี
Number 0, Anby.
carry ในด้านของฝั่งของสายฟ้านะครับหรือใครที่อยากจะเล่นทีม After Shock ไปเลยอย่างเงี้ยเราก็ควรที่จะมี แอนบี้เก็บเอาไว้นะครับแต่สำหรับใครที่ไม่ได้สนใจในเรื่องของทีม After Shock แล้วก็มีหัวตี้ ธาตุไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับมี carry ไฟฟ้าอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นตัวของฮารุมาสะนะครับที่เป็นตัวธาตุไฟฟ้าที่ก็ค่อนข้างที่จะเป็นโจมตีรุนแรงที่เก่งอยู่แล้วนะครับและการโจมตีก็คล้ายๆกันด้วยนะครับก็ สามารถใช้ได้นะครับสำหรับใครที่มีประจำตัวของฮารุมาสะด้วยก็ดีนะครับในส่วนของ
Standing by.
ตัวของแอนบี้เนี่ยผมแนะนำว่ายังไงถ้าเกิดสมมติจะเปิดมานะครับก็ยังแนะนำว่ายังไงก็ควรที่จะมีประจำตัวไว้นะครับถ้าเกิดไม่มีประจำตัวเนี่ยก็ damage ค่อนข้างหายไปค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าในส่วนของประจำตัวของแอนบี้นั้นน่ะผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะบวก Attack แล้วก็บวก crit rate ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ crit dam
Number 0,
ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็น
Anby.
crit dam ไหม เป็น crit dam หรือเป็น damage เนี่ยแหละถ้าผมจำไม่ผิดนะ ในส่วนของ อาวุธประจำตัวนะครับเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของ crit damage นะครับแล้วก็จะทำให้ crit damage เพิ่มขึ้นอีก 30%การโจมตีปกติโจมตีพิเศษ After Shock นะครับมันจะเป็นสาย After Shock แบบแท้ true เลยนะครับแล้วก็สร้างความเสียหายไฟฟ้าเพิ่มขึ้นอีก 20%ด้วย แล้วก็ทำให้ผู้ใช้เนี่ยมี crit damage เพิ่มขึ้นอีก 10%นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วคือตัวของน้องเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นตัวที่เน้นไปทาง crit dam แล้วก็ทำความเสียหายได้ค่อนข้างสูงนะครับก็คือผมพูดจริงๆว่าทำ After Shock ทีหนึ่งหรือทำการ Thunderbolt ทีหนึ่งเนี่ย damage เนี่ยอาจจะขึ้นหลักแสนได้เลยนะครับอาจจะ 3-4 แสนเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ามันรุนแรงจริงๆนะครับสำหรับใครที่มีประจำตัวนะแล้วก็ปั้นขึ้นมาเต็มจริงๆนะครับก็จะสร้างความเสียหายได้ค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในตัว carry ที่ต้องการของค่อนข้างเยอะนะครับแต่ถามว่าในตัวปัจจุบันของผมที่ผมใช้อยู่ตอนเนี้ย
This is the path I follow.
นะครับก็จะอยู่ที่ stat อยู่ประมาณ
Standing by.
stat เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ damage อยู่ประมาณ 2,900นะครับแล้วก็ crit rate อยู่ที่ประมาณ 56.2%นะครับแล้วก็ crit dam เนี่ยน้อยมากเลยครับอยู่ที่ 70%เท่านั้นเองนะครับก็ถามว่าใช้ได้ดีไหมใช้ได้ดีนะครับแต่ว่า Damage อ่ะมันต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากเลยครับ ตามที่ผมแบบลองเล่นมาดูนะ คือด้วยความที่ตัวของน้องเองเนี่ยเขาโจมตีเป็นเซตเนี่ยเขาเน้นจากการทำ stack นะครับ แล้วก็ทำ Thunderbolt นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย cri rate เนี่ยมันต้องสูงพอที่ทำให้ cri dam แล้วก็ cri dam เนี่ยต้องสูงพอที่จะทำให้ความสามารถในการที่เราเวลาเรา slash ทำ damage ความเสียหาย Thunderbolt เนี่ยให้มันติด cri และมันรุนแรงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการโจมตีแต่ละรอบเนี่ยมันก็จำเป็นต้องอาศัย critical เป็นหลักนะครับ มันถึงจะรุนแรง มันถึงจะรุนแรงนะครับ เพราะมันไม่ได้เหมือนพวกตัวธาตุอย่างพวกตัวของมิยาบิอย่างเงี้ย อย่างมิยาบิเนี่ย attack เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,600 กว่าๆเลยไม่ได้รุนแรงมากนะครับ cri rate ก็ไม่ได้สูง cri dam อาจจะสูงหน่อยนะครับ แต่ว่าตัวของน้องมิยาบิเนี่ย ตัวของมิยาบิเนี่ยเขามีในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีความสามารถอื่นอ่ะเออมีความสามารถอื่นที่มาทดแทนนะครับ ถ้าเราจะให้เราพูดง่ายๆสั้นๆ ก็คือเขามีในฐานะของเยือกแข็งนะครับ หรือ Frostburn นะ เออเขามี Ice Fire แล้วก็มี Frostburn มีหนาวเหน็บมีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบมันทำให้ตัวละครศัตรูที่ติดสถานะพวกนี้มันโดนรุนแรงมากขึ้นนะครับ แล้วก็พวกโดนพวกการโจมตีแบบ anomaly อะไรต่างๆเนี่ยรุนแรงมากขึ้นนะครับ รวมไปถึงการที่ผมมี M1 ไปด้วยนะครับ มันทำให้โจมตีทะลุเกราะนะ เออ มันก็เลยแบบว่าไม่นับ defense ของศัตรู 6%นะครับ มันก็เลยทำให้มันโจมตีได้รุนแรงกว่านะครับ ในส่วนของ M1 ของตัวของ a n b เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ มันจะทำให้เวลาใช้สกิล EX ศัตรูนะครับ จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมก็คือ White Thunder ติดต่อกัน 3 ครั้งเอฟเฟกนี้นะครับ ไม่จำกัดจำนวนของ White Thunder นั่นเองนะครับ ก็คือไอ้ฟ้าผ่า Thunderbolt ที่ผมบอกนี่แหละนะครับ มันจะทำให้โจมตีได้ถึง 3 ครั้งเลยนะ ก็ถือว่าแรงนะครับ แรงแต่ว่ามันก็ยังต้องการค่า cri rate แล้วก็ cri dam ที่ค่อนข้างสูงอยู่ดีนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีสถานะอื่นเพิ่มขึ้นมาเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในความรู้สึกของผมนะผมรู้สึกว่าเป็นหนึ่งในตัวที่ต้องการของที่ค่อนข้างจะ full set พอสมควรนะครับโดยเฉพาะตัวของ Disk Drive นะครับผมแนะนำว่าอย่ามาใส่แบบครึ่งๆกลางๆแบบผมนะ ถ้าจะใส่เนี่ยกรุณาใส่ให้มันแบบเต็มที่ไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการ After Shock หรือการพุ่งโจมตีก็สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น หรือ cri rate cri dam เนี่ยคือยัดให้เต็มไปเลยนะครับตรงนี้คือส่วนของผมเนี่ยคือ Disk Drive มันยังไม่ได้ดีพอแล้วก็อาวุธเนี่ยมันก็เป็นแค่ขั้น A ธรรมดานะครับมันก็เลยแบบว่าอาจจะไม่ได้รุนแรงมากมายแต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับไม่ได้ถึงขั้นกับแบบว่าขี้ริ้วขี้เหร่อะไรก็ใช้ลงด่านได้นะครับ แล้วก็ ยัง ผมรู้สึกว่ายังไปได้มากกว่านี้อีกนะครับอยู่ที่การทำ disk drive นะครับช่วงนี้ตอนที่ผมนั่งปั้นในไลฟ์เนี่ย ในส่วนของ disk drive เนี่ยไปต่อไม่ได้นะครับ เพราะว่าหาไม่เจอแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือ <laughs> แบตเตอรี่มันหมดนะครับ ก็เดี๋ยวช่วงหลังๆมานี้ก็เดี๋ยวจะนั่งปรับ disk drive อีกทีนึงนะครับ ว่าจะสามารถรุนแรงแล้วก็สามารถจบได้มากน้อยแค่ไหนนะครับอ๋อโอเคก็ผมก็สรุปไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็เป็นการแชร์ประสบการณ์การใช้ในตัวของ a n b แล้วกัน นะครับ ก็ประกอบการตัดสินใจนะครับว่าใครที่อยากจะเปิดเนี่ยลองคิดดีๆนะครับคำนวณดูดีๆว่าตัวเองเนี่ยจะได้อาวุธมาด้วยหรือเปล่านะครับแต่ส่วนของอาวุธของแอนบี้เนี่ยค่อนข้างดีนะครับก็บางทีเนี่ยเราไม่ได้มีตัวแอนบี้แต่เราถือเอาไว้ก็ได้นะเพราะว่าอนาคตมันอาจจะมีตัวธาตุไฟฟ้าที่สามารถใช้ได้นะครับถึงแม้จะไม่ได้เป็นประจำตัวของตัวเองนะครับแต่ผมก็รู้สึกว่าในส่วนของอาวุธของแอนบี้เนี่ยก็สามารถเอาไปใช้กับฮารุมาสะได้เช่นกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เปิดแอนบี้ก็อาจจะไปใช้ให้ฮารุได้สำหรับใครที่แบบยังไม่ได้เปิดในส่วนของฮารุออกมาถูกไหมเพราะว่าฮารุเองฮารุมาสะเองเนี่ยก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ต้องการ cri dam ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ส่วนของดิสไรท์ต่างๆที่ทำเนี่ยก็จะเป็นเน้นไปทาง cri dam แล้วก็ cri rate เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นอาวุธที่ ผมมองว่าก็เอาไปใช้กับตัวอื่นได้นะครับไม่ได้จำเป็นที่ต้องมีตัวของ เขาเรียกไม่จำเป็นต้องมีตัวของแอนบี้อ่ะ เพราะว่าได้ในส่วนของ cri dam ด้วยใช่ไหมแล้วก็ถ้าความเสียหายไฟฟ้าด้วยใช่ไหมแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีปกติโจมตีพิเศษหรือ after shock นะครับคือการโจมตีปกติฮุรามาสะมันก็ทำได้นะครับการจ่าย skill พิเศษมันก็ทำได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันผมมองว่าอาวุธนี้มันก็สามารถที่จะใช้กับฮารุได้เช่นกันนะครับโดยที่อาจจะไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมเช่นสีผมเปลี่ยนหรืออะไรที่มันเท่ขึ้นก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะแต่ผมรู้สึกว่าแค่มันเก่งก็พอนะครับแต่ถ้าเกิดมันเท่มันก็โอเคนะครับสำหรับใครที่เปิดอาวุธได้นะครับก็มารอ rerun ทีหลังก็ได้หรือสำหรับใครที่เปิดตัวละครได้ก็รอ rerun อาวุธทีหลังก็ได้นะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็อันนี้จะเป็น ข้อเขาเรียกว่าความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้วกันแล้วก็ลองไปปรับใช้กับทุกคนดูนะครับในส่วนของ ตรงนี้เราพูด ในช่วงโค้งสุดท้ายแล้วก็ความรู้สึกของการเล่นแอนบี้ไปแล้วใช่ไหมครับทีนี้เรามาพูดถึงตัวละครตัวต่อไปนะครับตัว stun นะครับ trigger นะครับตัวนี้เนี่ยบางทีผมอาจจะต้องทำคลิปแยกฮะถ้าเกิดสมมติผมพูดต่อเนี่ยน่าจะนานแน่นอนนะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปพูดในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับในตัวของ trigger นะครับว่าเราควรที่จะเปิดดีไหมหรือแบบว่า ข้ามไปเลยดีไปรอวิเวียน หรือไปรอตัวใหม่ตัวหน้านะครับน้องร่มน้องวิเวียนดี หรือว่าจะยังไงดีนะครับไว้กันในคลิปถัดไปแล้วกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม